สวัสดีครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในเกม gay hazaed ตอนนี้กำลังอ่านบันทึกของใครก็ไม่รู้ครับ <laughs> ล้อเลียนว่ะ ไม่สนเอา กดผิดอีก skip โอเคอะไรของมันวะ ยังไม่ได้อ่านเลยครับว่าผมเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง มาละ อะไรวะ อะไรขึ้นป้าเนี่ย โอ้โหผีเลย ดูหน้ามันตอนนอน ตุย ยะ ตุยกูก็ไม่โดน ชิชะ ปางปางปางเอ้ยกดสิเอ้ย ชิบหายเกือบชิบหายแล้วไง นั่นไงทั้งเมืองเลยสัตว์เลยแม่งเกย์หมดเลยแล้วกลับผมลืมบอกเราเข้ามาอยู่ในเกม gay hazaed แล้วนะครับ โอเคเอาศพไปอยู่นู้นได้ไง save save หนึ่งแหละ
I came up in here to rock, light a fire, make it hot.
อีกแล้ว
I don't wanna take no pictures, I just wanna take some shots. So come on, let's go, let's lose control. Let's do it all night till we can't do it no more. Keep on rocking to the sound, turn it up and watch it pound. We gon' rock it to the top until the roof come burning down.
No
Yeah, it's hot in here, the temperature it's got these ladies getting freaky.
แล้ว skip โอเคนะเรากลับมาอีกครั้งนะครับเมื่อกี้ อ่านซ้ำแล้ว
I got freaky, freaky, baby.
ซ้ำอีก
I was chilling with my ladies. I didn't come to get bougie. I came here to get crazy. I was born to get wild. That's my style. If you didn't know that, well, baby, now you know now.
มันต้องยิงตั้ง4 ครั้งคนไรวะ เฮ้ย สกจกเฮ้ยเราต้องไปช่วยคิตตัน
A good time with you, I'm telling you.
ล็อกหับ
Had the time of my life, and I never felt this way before.
ดิ กูจะไปช่วยคิตตัน
And I swear this is true, and I owe it all to you.
Oh, I had the time of my life,
อ้าวกด แซดกดแซด อย่า
and I never felt this way before.
เอากดแซดกดแซด
I swear
โดยมา ดิ
this is true,
โอ้กาก
and I owe it all to you.
ใครก่อน ยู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  กระเบ็ด ตึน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 
All these girls, they like my swagger, they calling me Mick Jagger.
กาจะเอาเพลงไอ้นั่นอะไรนะไม่รู้ว่ากระเบ็ดอะไร
I be rolling like a stone jet, said a jet lagger. We ain't messing with no maggots, messing with the baddest chicks in the club. Honey, what's up? Mirror, mirror on the wall, who's the baddest of them all?
ลบหา
Yeah, it's gotta be the Apple, I'm the Mac.
พ่อเธอ หรื อ งั้นเธอก็โอ้
Daddy, y'all haters better step back.
ไอ้นี่นี่เอง
Ladies,
Download your app.
I'm the party application rocking just like that.
เฮ้ยระวัง เฮ้ยมึงอย่าตายนะเว้ยมึงอย่ากลายเป็นเกย์โอ้โหน่าเสียดายกลายเป็นเกย์หาพ่อเหรอก็แปลว่าถ้าว่าเป็นเกย์ RPG อย่างนี้ก็นะวาย สองตัวเลยอ่ะ ใช้มีดทำไมวะเนี่ย ใช้มีดกด ใช้มีดกด S ใช้มีดกด S นะครับ ใช้มีดกด S จะไว้ กด A เพื่อเปิดช่องเก็บของขึ้นมา กด C เพื่อออก กด C จะเป็นท่า action ต่างๆ กด X เพื่อยิงนะ และวิธีการเดินก็ลูกศรนะครับ หลบหาเอา หลบหาอุ้ยมีของ drop แอบวิ่ง เดวิด
Dirty bit.
เอายังไม่โดน เสียไปตั้งสองนัดอ้าว อยู่รอปอ น้องผิดบ้างนะครับ โอ้เย่เย่ เอามันหลบอีกแล้วเสียไปเลยหนึ่งนัด เอาเสียไปอีกหนึ่งนัด
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันลาลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ โวโอ เธอเนียนมากไปมั้ง
ตัวต่อตัวกันในห้องครับ ซ่อมเหรอฉันยังตูดตัวเอง
จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย
เดเบตเดเบต
จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมาก่อนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ
เพลงอาจจะได้ยินเบานะฮะ ไอ้เหี้ยผู้หญิง
แจมแจดำแจม
มึงโคผู้หญิงหัวพวกมึงเหรอคิดตัน
นา
นางเอกตายปะเนี่ยพอมึงตายกูจะหันศพมึง เหี้ย ไม่เว้นให้มึงแน่ มีแรงมาก อุ้ยได้ระเบิดแฟต
This is International Big Mega Radio Smasher.
กูไม่ใช่พวกเกย์แต่กูยังหัน
Had the time of my life, and I never felt this way before.
เฮีย
And I swear
กูอยากโดนตุ๋ยคนเดียวกูอยากโดนตุ๋ยแล้วนะกูเป็นพระเอกกูไม่อยากโดนตุ๋ยอ่ะ
this is true, and I owe it all to you.
ตุ๋ยอ่ะ
Oh, I
เอ้ย
had the time of my life, and I never felt this way before.
ไอเดเบต เฮ้ย เฮีย มาตุ๋ยกู
And I swear
ลิงเหรอจำลิงไม่ได้ขอไป
this is true, and I owe it all to you.
กูคงอดเล่น gay hazaed แน่เลย ตายแน่ วิ่ง
Dirty bit.
ระเบิดแฟลชใช้กับบอส ใช้กับน็อต ไม่ใช่
Dirty bit.
โอ้ยสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าเฮ้ย
I came up in here to rock, light a fire, make it hot. I don't wanna take no pictures, I just wanna take some shots.
เฮ้ยนี่มันก็มี มีดอย่า
So come on, let's go, let's lose control.
ช็อตกัน
Let's do it all night till we can't do it no more.
อ๋อโดนตบ
Keep on rocking to the sound, turn it up and watch it pound.
โดนตบเกลียน
We gon' rock it to the top until the roof come burning down. Yeah, it's hot in her, the temperature
พั
it's got these ladies getting freaky.
ก ช่วงแรกๆผมจะไม่ประหยัด
I got freaky, freaky, baby. I was chilling with my ladies. I didn't come to get bougie. I came here to get crazy. I was born to get wild. That's my style. If you didn't know that, well, baby, now you know now.
'Cause I'm having a good time with you.
โอ้
I'm telling you.
โอ้โอ้
I
เฮ้ยอย่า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 
had the time of my life, and I never felt this way before.
เนี่ย กูคิดอะไร
And I swear
egg เคาน์เตอร์
this is true, and I owe it all to you.
egg เคาน์เตอร์ ขอ egg นายขอ egg กูไม่ไกลหรอก เฮียแม่ง มีด ไอ้ครบเดี๋ยว ไปเลยระเบิดไฟ ไปเลยเดี๋ยวมันเร็วจังติหนึ่งลูกเอาไปกินนี่เอา เสร็จ
Dirty bit.
ระเบิด เงา เอ้ย แกต้องการ egg ของฉันใช่ไหมได้ได้เอาไปเลย egg เคาน์เตอร์เอาไปกิน
All these girls, they like my swagger, they calling me Mick Jagger.
egg เคาน์เตอร์ให้ ตาย egg เคาน์เตอร์ egg เคาน์เตอร์เหรอ
I be rolling like a stone jet, set a jet lagger.
egg เคาน์เตอร์เห รอ อ้าวอ้าย
We ain't messing with no maggots, messing with the baddest chicks in the club.
ระเบิดไปซะ อันนี้ไม่ไหวหรอกใช่ไม่
Honey, what's up?
ไหวอยู่แล้วแหละ
Mirror, mirror on the wall, who's the baddest of them all?
ติ
Yeah, it's gotta be the Apple.
ดตามชม part หน้านะครับงั้นก็ขอแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ
I'm the Mac Daddy, y'all haters better step back, ladies.
เป็นไรอ่ะ
I'm the party application rocking just like that.
เก เคก็ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ